สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้นะครับเราก็จะแนะนำย้อนไปในอดีตนิดนึงนะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวที่ตอนนี้มีการพัฒนาและมีการดูแล เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับทำให้ทุกคนรู้จักมากขึ้น นั่นก็คือที่เขาพระนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเราไปเที่ยวที่นี่กันประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นยังไม่มีการดูแลจากภาครัฐ หรือว่าการใส่ใจเรื่องการท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีความพัฒนาที่ดีขึ้นมาก แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือความสวยงามบรรยากาศ หรือว่าวิวทิวทัศน์ที่นั่นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ใจที่สุด เพราะว่ามันเป็นที่เราไปแล้ว ได้เข้าถึงธรรมชาติ ที่แบบว่าใกล้เคียงที่สุดเลยนะครับสำหรับเขาพระนะครับ จุดขายก็คือจะมีการ เดินผ่านช่องแคบนะครับ ซึ่งเล็กมาก ปัจจุบันผมเองก็คิดว่าตัวผมเองนั้นคงเข้าไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าน้ำหนักเยอะขึ้นมากกว่าเดิมประมาณ 10 กว่าโลนะครับ เมื่อตอนที่ผมไปนั้นรู้สึกว่าจะเข้าได้ แต่ว่าเสื้อที่ด้านหลังจะขาด มันก็เลยทำให้ผมเข้าใจแล้วว่าทุกวันนี้ตัวผมเองนั้นก็คงจะเข้าไม่ได้แล้ว ผมก็อยากจะแนะนำทุกคนนะครับว่าถ้ามีโอกาสหรือว่ามีเวลาไปแถวนั้นนะครับ ก็ลองแวะเข้าไปดูหรือว่าไปเที่ยวกันดูนะครับ จากภาพที่เราได้มาฝากทุกคนนะครับ ก็คือเป็นฝีมือของตากล้อง ชื่อพี่ตี ช่องคนบ้าพาไปเที่ยวนะครับ เนี่ยนะครับ ดูการเข้าหรือว่าการผ่านเข้าไปชมวิวนะครับลำบากมาก แต่การลำบากหรือว่าการเข้าที่มีอุปสรรค มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับนักผจญภัยอย่างเราเช่นกันนะครับ ถ้าทุกคนหรือว่าท่านไหนอยากไปทดลองก็เชิญได้เลยนะครับ
ตอนนี้นะครับเรา มาสำรวจ ถ้ำที่จังหวัดนครสวรรค์ ที่อำเภอบัวหลวงนะครับ คือเราก็มาทดสอบดูว่า ถ้ำแห่งนี้มีความยากลำบากขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้ เราไม่ได้เก็บภาพที่ เรา ผ่านช่องแคบนะครับ ซึ่ง ช่องนั้นแคบมากนะครับ ประมาณสัก ไม่เกิน 25 เซนนะครับเท่าที่ผมคาดไว้ ก็เป็นประสบการณ์แนวใหม่ของไบเกอร์ยุคใหม่นะครับ ซึ่งไม่รู้จะหาอะไรทำกัน ก็มาหาปีนเขาแล้วกันครับ ช่วงวันสงกรานต์ณวันนี้ก็เป็นวันที่ 14 พ.ศ. 2560 นะครับ ปีหน้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปไหน แต่ว่าปีนี้เราก็มาอยู่ที่นครสวรรค์ ซึ่งมาผจญภัยกับการปีนถ้ำ ซึ่งถ้ำที่นี่ ถ้าได้รับการพัฒนาที่ดีหรือว่าการโปรโมทที่ดีนะครับ ก็อาจจะสามารถทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอนี้ที่คนจังหวัดอื่นๆได้มารู้จักบ้าง แต่ตอนนี้ก็ถ้าเอากันจริงๆนะครับ ผมก็เพิ่งรู้จักที่นี่เมื่อวันนี้เวลานี้ที่มาถึงนะครับ เพราะปกติก็ไม่เคยรู้จักเลย แต่ว่าได้มาแล้วก็ถือว่าถ้าใครชอบแนว adventure เหมือนพวกเรานะครับ ซึ่งมากับตากล้องพี่ตีอีกคนหนึ่ง ซึ่งพี่ตีก็พามาให้ได้สัมผัสกับชีวิตธรรมชาติ การตั้งของหินที่มัน ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมานะครับ คนคงไม่มีปัญญาจะมายกหินก้อนมหึมาขนาดนี้นะครับ ก็ฝากไว้ถ้าใครสนใจจะมาเที่ยวนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์อำเภอบัวหลวงนะครับ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลงอีกนะครับ ยังไม่ถึงนะครับ ตากล้องเขาหลบมุมให้ก่อนอึ๊บตากล้องถ่ายตามมาไหมครับถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อาจจะมาลำบากนิดนึงนะครับ และยิ่งถ้าตัวใหญ่ๆก็อาจจะเดินขึ้นมาลำบากมาก เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างชันแล้วก็อันตรายพอสมควร ค่อนข้างจะบ้าบิ่นนิดนึงที่มาที่นี่นะครับ <laughs> แต่ก็สนุกดี โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกลับกันแล้ว วันนี้ก็ถือว่าได้มาเที่ยวพักผ่อนพอสมควร